ขึ้นไหม ขึ้นขึ้นเหรอ
<laughs> ผมหัวเราะอย่างนี้ก็น่าจะรู้นะฮะปานกลางแล้ว
<laughs>
<laughs>
โอ้โห แม็กเดียวบ้าน
โอ้โห อันนี้ฮะเพื่อนๆกระสุนฟรีนะฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับช่อง TROY GAMER ครับ วันนี้จะมาทดสอบ trick ดูนะครับว่า เราจะไปปั๊ม skill ในอีเวนต์โดยที่มีเพื่อนคนหนึ่งไม่อยู่ในอีเวนต์แล้ว skill มันจะขึ้นรัวๆหรือเปล่านะครับ ตอนนี้มันก็มีปืน M249 เข้ามาใหม่ด้วยเนาะของ อีเวนต์นะครับ พอดีแอดมินเขาเปิด อีเวนต์พอดีนะครับ ก็เลยปิ๊งไอเดียพอดีนะครับ มี พี่คนหนึ่งในทีมนะครับก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาก็เลยลองทดสอบดู แต่คิดว่าน่าจะได้นะ เพราะว่าปกติถ้าเซิร์ฟ Official เขาจะยิงกันแล้วก็ตายแน่นอนนะครับ ถ้าเราไปเปิดอีเวนต์หรือว่ายิงใครใน จุดนั้นนะครับ จุดของอีเวนต์ที่กำลังฟาร์มอยู่เนาะ แต่ตอนนี้คือมันเป็นเซิร์ฟ PVE นะครับ มันจะไม่มี damage ปืนเนาะ แต่เราจะยิงเพื่อเอา skill นะครับ เพื่อรอการ wipe เซิร์ฟเวอร์นะฮะ ดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอติดตามครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเลื่อยแล้วครับ เพราะว่าโรงเลื่อยอยู่ใกล้บ้านเนาะ เราก็เลยเอาจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ ให้เพื่อนเราคนหนึ่งนะฮะ ไม่ต้องเข้าอีเวนต์เนาะ ซึ่งก็จะเป็น ตัว ไก่ของผมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวทุกคน4คนเรามากัน5เนาะ ตัวไก่อีก1 เดี๋ยว4คนจะเข้าอีเวนต์หมดเลย เราจะให้ตัวไก่ยืนนิ่งๆนะฮะ แล้วเราเอา100นัดมายิงดูว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า โอเคครับ
ดู skill แรกอยู่ไหน
เดี๋ยวเราเข้าอีเวนต์เลย ลงเรื่อย sawmill เนาะ โอเค สร้างแล้ว
ครับ
เข้าหมดเลยนะ เข้าหมดทุกคนเลยนะเดี๋ยวผม
เฮ้ยผมเข้าไม่ได้ไม่มี fame point ไอ้เหี้ยเอ้ยต่อยผีแป๊บ
โน่นไป search ของ search ของ search ของ
search ของ
เนี่ยไป search ของสักชิ้นหนึ่งก็ได้แล้ว
search เดี๋ยวเข้ารอ เดี๋ยวเข้ารอ <laughs> เดี๋ยวเข้ารอนะ ไม่เป็นไร
แม่งเอ้ยอยากรู้ ไม่ได้อ่ะไม่ขึ้นให้อ่ะ
100นัดมาเลยทุกคน
ขึ้นเดี๋ยวก็ search ของนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวก็ขึ้น
ขึ้นหน่อย
ไปฆ่าซอมบี้ คราฟไม้ ตัดไม้
100 นัดแล้วก็ปืนพก SS19
อ่ะ ดูนะครับทุกคน ให้มันกดหน้า skill ขึ้นมาเนี่ย
ตัวยืนอยู่
มันชอบ bug นะ
ไกล
ไม่ขึ้นเลย กดตัวเลขอะไรก็ไม่ขึ้น ชอบ bug ยิงไม่ออกต้องกด Tab คืนนะ
เจอคนเว้ย อ๋อฝั่งเราเองว่ะ
ขึ้นไหม
<laughs>
ขึ้น
ผมหัวเราะอย่างนี้ก็น่าจะรู้นะฮะ ปานกลางแล้ว
<laughs>
<laughs>
แม็กเดียวบ้านกัน
โอ้โห อันนี้ฮะเพื่อนๆกระสุนฟรีนะฮะ
เออ
อุ้ยอย่ายิงผมสิ <laughs> ผมพี่ขี่ยิงทะลุมาเลยมายิงฝั่งเดียวกัน
อ่ะ เอาเลย
มายิงฝั่งเดียวกันมายิงฝั่งเดียวกัน
อ๋ออ๋อโทษ
กระสุนมันทะลุตัวมา
อ๋อ ผมก็จะไปยิงทะลุ
แหมแล้วก็นะ
โอ้โห
ชอบใจเลยชอบใจเลยพี่ๆในทีมชอบใจใหญ่ เดี๋ยวผมจะขอเบาเอฟเฟกต์เสียงหน่อย มันดังไป เราจะปั๊มแบบเรื่อยๆนะ
ว่า พี่แอดมินจุดสีพ่อนี้แน่นอนเลย
ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ครับเพราะว่า ผมไม่ได้ไปด้วย
เฮ้ยของก่อนนะเดี๋ยวก็เจอก็ได้
มีคนเสียใจว่ะ
ขึ้นมาไอ้หนู
ฟาร์มก็คราฟของอ่ะนะ
คาบขวานคาบอะไรแบบเนี้ย
นั่งลงพี่นั่งลงปืนจะนิ่งขึ้นนั่งลง นั่งนอนก็ได้
ยิงกันแบบหนวกหูเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
เบาเอฟเฟกต์เสียงเอา
เอา skill พรางตัวไปด้วยดีกว่า
โอ้เอาทุกเม็ด เจ็ดทุกไม้ กี่เม็ดแล้ว
อาโบฟแน่พี่ไม้
ผมแน่นอน
มีอาโบฟแน่แบบเนี้ย
พี่ไม้นะฮะเป็นคนปิ๊งไอเดียนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสอนเรื่องดิสตัวในบังเกอร์ใหม่นะจริงๆว่าจะทำนานแล้วแหละแต่ว่าชอบดองคลิปไว้นานนะ เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปได้ว่า ดิสตัวในบังเกอร์ใหม่มันทำยังไงถึงเซิร์ฟเขาจะปรับไว้ 30,000 วิ 80,000 วิอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ดิสได้นะเผื่อใครเจอสถานการณ์
โอ้
ตัวนี้ก็น้อยไป
คับขันใกล้ตายหรือว่าเจอคนมาดักยิงอะไรเงี้ยนะ มัน สามารถดิสตัวได้นะครับ ในหลายช่องอาจจะ ยังไม่รู้หรือว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เนาะ หรือว่าอาจจะรู้แล้วแต่ว่ายังไม่มีใครทำก็ได้นะเพราะว่ายังไม่เห็นใครทำคลิปขึ้นมา โอ้ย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 โดนฟัน กระตุกเลยปืนกระตุกเลย
<laughs> เฮ้ย
คาบขวานคาบเนี่ย
ขึ้นให้กูสักทีสิวะ
ขวานคาบเนี่ย
ไปตัดไม้ไปตัดไม้
ไม่ตัดแล้ว
โอ้โหทำไม
โอ้แม็กละ2% เองเฮ้ย
ทำไมปานกลางแล้วขึ้นยากจังเลย
พอ advance แล้วเนี่ยคือเดอะแม็กละ 2%เอง
ไหนลองสไนด์ดู
เฮ้ยแต่ปืนนิ่งขึ้นมากเลยอะ สุดจัด ขั้นสูงละ
โดบ
พี่แซงแล้วนะไปแล้วนะ
นี้
<laughs> เจ้าชุดส้มฮะเพิ่งรีตัวใหม่ฮะไม่มี fame point ใช้ fame point 1แต้มมั้งเข้า
ใช่
เฮ้ย fame point 1 แต้มเองน้องหามา
เอ้ย แม่งไม่ขึ้นให้เลยอ่ะเหมือนมันรู้อ่ะจริง
ปาระเบิดได้ skill เปล่าได้ระเบิดขว้างเปล่า
มันช้าจังวะ จะตายกัน
ปืน100 นัดนิ่งๆกริบเลยนะจากดีๆอะ
ระหว่างนี้ผมจะพักกันปั๊ม skill ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปช่วยน้องหา fame point ก่อนนะครับ เพราะน้องเข้าอีเวนต์ไม่ได้นะครับ
skill ขึ้นมันก็ขึ้นนะ fame point เหมือนทำบ้านอะ
เนี่ยเดี๋ยวอันนี้ก็ขึ้นแล้วเนี่ยวิศวกรรมก็ขึ้นแล้ว ฉันรู้สึกหิวมากเลย
การรับรู้กูพื้นฐานเลยทีนี้
จริงหนักแปลก
ไม่สักหนึ่ง fame point ได้พวก
เอ้ายังไม่เข้าไอ้นี่เหรออีเวนต์อะ
แล้ว
อ๋อเข้าแล้วแต่ว่าเราเห็นชื่อนี่หว่า
ใช่แล้วก็เห็นเหมือนเดิม
แอดมินบอกเฮ้ยเอากระสุนมาจากไหนเยอะแยะครับเนี่ยอ๋อกระสุนฟรีครับแอด
เย่ไปโอเค
ได้ปะ
ได้ละ ได้ละไป
ได้กี่เฟรม
หนึ่ง
ได้1เฟรม
มาแล้ว
ขอ 100 นัดก่อน่ละ
เย แบกไอ้แลมโบ้มาแล้ว ต้องยิงใครวะเนี่ยไอ้คนนี้อ่ะ ทุกคนหมอบยิงสัตว์ประหลาด โอ้โหพื้นฐานเลยทีเดียวเชียว
ปืดเดียว
ปืนเดียวพื้นฐานเลย ไรเฟิลเดี๋ยวไว้ก่อน
ระหว่างที่พากันปั๊ม skill อยู่นะครับ ก็นึกขึ้นได้นะครับว่าถ้าเรานอนกับหญ้าไปเนี่ย เราก็จะได้ skill พรางตัวด้วยเนาะ ก็เลยพากันย้าย location นะครับ ในอีเวนต์นี่แหละ ก็ย้ายมุมนะครับ มาเป็นตรงหญ้าแทน
นี่เป็นใครวะทำไมมันเท่มันยิงไม่ยอมตายเนี่ย ยิงต่อได้แล้วพี่
เห็นไหมไม่ได้อะยิงไม่ได้
0 คะแนนกันทุกคน
เพราะว่ามันเข้าไปทำอะไรกันวะ
ไอ้ sawmill
52เปอร์นี่คือจะโบ๊บเหรอ
อีก48เปอร์อะโบ๊ะ ตุ่ม
เฉียดโด ซุ่มยิงนะไม่ใช่ไรเฟิล
ไหนถ้าใครตันหมดแล้วก็ออกแล้วก็ลองไปยืนอยู่ข้างหลังมันดูดิ
มันยืน
จะเด้ง2เท่าเปล่า
อ่ะก็จากที่ให้เพื่อนทดสอบไปนะครับ จากที่ให้ยิงตัวเดียวเปรียบเทียบกับ2ตัวกับ3ตัวซ้อนกันนะครับ ก็ปรากฏว่ากระสุนถ้ามันทะลุนะ กระสุนตรงจุดไหนที่ถ้ายิงไปแล้วมันทะลุนะครับมันก็ เหมือนนัดเดียวได้2ตัว3ตัวครับเพื่อนๆค่า XP มันก็จะคูณมากขึ้นเนาะจากที่ทดสอบไปแล้วนะ ลองยิง1แม็กกับ1ตัวกับ1แม็กกับ2ตัวกับ3ตัวเนี่ยก็ยิ่งมันทะลุเยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเพิ่มนะครับ ทำให้ลดระยะเวลาในการปั๊ม skill ไปอีกนะครับก็ถ้าใครมีตัวละครที่มันยังเหลืออยู่นะไม่ต้องเข้าอีเวนต์นะก็มายืนซ้อนๆกันแบบนี้นะครับลองดูนะถ้าไม่มีก็ลองปั๊มวิธีปกตินั่นแหละนะครับโอเค
แต่แนะนำให้เล็งที่หัวนะมันจะทะลุมาง่ายนะครับ ก็ถ้ามีเกาะมีอะไรอยู่ก็ถอดออกให้หมดเนาะ
โบ๊บแล้วครับ
เนี่ยแป๊บเดียวเอาโบฟแล้ว ปกติเราจะไปยิงกันตรงหินเนาะ ตรงที่เอาโพสใช่ไหมฮะปกติเราจะทำอย่างนั้นกันก็ ตอนนี้น่าจะมีวิธีแทนแล้วนะ ตอนนั้นคือเหมือน dev เขาแก้แล้วแหละเหมือน
เอามันทำไม่ได้แล้ว
dev เขาแก้แล้วเหมือน dev เขาแก้แล้วใช่ทุกคน อ่ะหลังจากที่เราไปยืนให้เพื่อนๆพี่ๆเขายิงแล้วเนาะ ทีนี้เราจะลองยิงดูบ้างนะครับมันก็ ยิงแล้วมันก็เหมือนได้กับ นัดเดียวยิง ได้3ตัวเนาะ มันเยอะ คูณเยอะนะครับ ระหว่างที่เรายิงอยู่เราก็ นอนไปกับหญ้าอย่างเงี้ยก็จะได้ skill พรางตัวสำหรับคนที่เพิ่งลงเซิร์ฟมาใหม่นะ ต้องเป็นเซิร์ฟ PVE นะครับเพื่อนๆถึงจะยิงไม่ตายนะถ้าเป็นไปเล่น PVP เนี่ยคือบอกเลยว่าคนที่อยู่ในจุดฟาร์มเนี่ยก็ดองแน่นอน รู้จักดองไหมดอง เนี่ยนอนอย่างเงี้ยดอง
ดองดองวะ
คือยิงตาเดียวเนี่ยก็ขึ้น advance จะถึง above แล้วนะจะถึงขั้นสุดแล้วนะ เล่น2ตาก็ above เลย เฮ้ยตัวสุดท้ายอ่ะอยู่ไม่นิ่งอ่ะตัวสุดท้ายอ่ะ อ่ะนี่ปกติผมจะบั๊กหน้านี้นะครับปกติผมจะเปิดไม่ได้เดี๋ยวผมเปิดหน้านี้ทุกคนดูนะดูนะว่า1เม็ดมันอันนี้มันขึ้น advance แล้วนะดูนะว่าแบบมันจะขึ้น above เนี่ย มันเร็วมากนะครับ
ปืนพกทะลุถึงข้างหลังไหม
ถึงไหม ถึงวะ
10 นัดดูเลยทุกคนโอ้โห ยิงแม็กเดียว ของ advance ไป above นะฮะ จาก40เป็น 44% แม็กเดียวคือ 4% เลยอะ เราทดสอบอีกรอบนึงนะฮะ อันนี้คือ3หัวนะ3หัวเหม่งนะเนี่ย44 47ขึ้นทีละ3ทีละ4นะฮะ
โอ้
เดี๋ยว
ผมไม่เหม่งครับ
เราจะลองตัวเดียวนะฮะ
ที่ยิงเอา
พี่ไม้เดี๋ยวขอลองตัวเดียวหน่อยลองตัวของน้าหน่อย
ทำไม ยิงไป จะเปลี่ยนปืน
น้ายืนนิ่งๆดิ ขอยิงหน่อย อ่ะอันนี้10นัดนะครับเนี่ยฮะขึ้นเปอร์เซ็นต์เดียวเห็นปะ47ขึ้นมา48นะฮะพอเราเป็น3หัวเหม่งเนี่ยขึ้นทีละ
โอ้ย
3-4% คือมันคูณเยอะมาก เนาะถ้าแบบเพื่อนปั๊มเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนคนที่ไม่ได้เล่นนะครับมายืนอย่างเงี้ยนะเราก็จะยิงไปเลย เอ้า ตันแล้ว
ไอ้ฟังนะ
นี่นะฮะ skill ผมก็ขึ้นสูงแล้วนะ เต็มเลยนะขึ้นขั้นสูงสุดนะครับ above นะครับ สูงกว่า advanced นะ แล้วก็ซุ่มยิงนะต่อไปก็เหลือแค่ปืนพกแล้วนะฮะ
โอเค
ยังไม่ได้ปั๊มเนาะ
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆก็ดู trick และเทคนิคไปแล้วนะก็ถ้าผมมี trick อะไรใหม่ๆก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับก็ระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวผมขอไปปั๊ม skill ต่อก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยครับถ้าชอบก็คอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะครับถ้าใครมีข้อเสนอแนะหรือว่าอยากรู้อยากทราบอะไรอยากให้ทำคลิปแบบไหนออกมานะครับก็คอมเมนต์ในคลิปได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ